สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นลูกค้าได้ยินไม่ผิด สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะ ลูกค้าเก็บเงินวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เรามารีวิวรถกันด้วยสไตล์ Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้
อืม
เดี๋ยวให้น้องพีคพาไปเดินดูรอบๆคัน
มาค่ะ เออพี่นโมแล้วโฉมหน้าเนี้ยมันคือยังไงอ่ะมัน
โฉมหน้านี้เขาเรียกว่าโฉมหน้ายักษ์น้องพีค
ดูสังเกตยังไงคะ
ซึ่ง โฉมหน้าเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกัน เขาจะมีโฉมหน้าแชมป์โฉมหน้ายักษ์แต่ละรุ่นก็อย่างสไตล์ปีใหม่ๆหน่อย อย่างคันนี้เออมันจะเป็นปี ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ เป็นตัว ที อาร์ ดี ซึ่งโฉมหน้าเขายังจะเป็นโฉมเก่า ถ้าเป็นโฉมใหม่สไตล์หน้าเขาจะเป็นหน้าแชมป์เลยเหมือนวีโก้แชมป์ทั่วๆไปโฉมหน้าเขาเนาะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเออกันชนข้างหน้า หรือว่ารอบข้างเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ยความแตกต่างจะแตกต่างกันไป ตัวนี้จะเป็นแม็ก ที อาร์ ดี จากโรงงานเลยนะ เป็นแม็กเดิมๆคู่เดิมจากโรงงานเลย เป็นตัว ที อาร์ ดี Sport จากโรงงานโดยตรง ซึ่งตัวนี้แม็กตัวนี้ไม่สามารถหาซื้อที่อื่นได้ ที อาร์ ดี Sport รอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ตรงนี้ก็เขียน
อืม
ที อาร์ ดี หรือว่า ตรงขอบข้างตัวนี้ก็ ที อาร์ ดี Sport นี่ หรือว่าจะเป็นโฉมหลังเขาก็เผยโฉมให้เขาให้เห็นอีกเหมือนกันว่าคันนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี Sport นะ เขาจะมีโฉมหลังเขาเขียนเลยเป็นตัว ที อาร์ ดี Sport ซึ่งคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้าได้ไปอะน้องพีคโคตรของโคตรคุ้มเลย
อืมคุ้ม
ซึ่งมันเดิมรอบคัน
อันนี้ไหม
ไม่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น ที อาร์ ดี ของแท้เนี่ยเขาจะมีสลักของเขาเลย ที อาร์ ดี Sport แบบนี้เลยรอบคันเนี่ยอย่างเงี้ยของแท้เลยจากโรงงานเดิมๆเลยทีนี้เห็นน้องพีคถามว่าเออพี่นโมคันนี้ผ่อนอะตกวันละเท่าไหร่พี่จะแจ้งว่าตกเฉลี่ยนะ ลูกค้าเก็บเงินวันละแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นลูกค้าได้ยินไม่ผิด สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะ ลูกค้าเก็บเงินวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท ผ่อนเจ้า Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้ได้แล้วฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าหลายๆท่านด้วย แล้วก็อย่าลืมค่ะ กับโปรโมชั่นง่ายๆ กับที่เต็นท์เราออกรถฟรีดาวน์ทุกอาชีพสามารถออกได้ มีโปรโมชั่นขับฟรีอีกต่างหากนะ หรือว่าจะเทิร์นรถรับซื้อรถทางเราก็ยังรับอยู่ แล้วก็ยังไงวันนี้เซลล์นโมกับน้องพีก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านภายในวันนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอย่างแน่นอนจ้า